Super Model Networks website ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02-945-5500
มาถึงอีกช่วงหนึ่งของรายการนะครับท่านผู้ชมคงนะครับอยากจะรู้แล้วครับว่าสิ่งที่เราทุกคนนะครับขาดไม่ได้ก็คือเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยเราต้องใช้ครีมกันแดดครับพี่ตุ๊กครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งพี่ตุ๊กก็ได้ดูแลในเรื่องของครีมกันแดดเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันในกระปุกสีเงินนี้ครับพี่ตุ๊กครับครีมกันแดดนี้นะครับมีส่วนผสมของอะไรบ้างครับพี่ตุ๊กครับ
ค่ะ ค่ะ คือครีมกันแดดของเราเนี่ยจะมีบำรุงในตัวด้วย นะคะอย่าง
อืมครับ
ผู้ชายบางคนไม่ใช้ครีมบำรุงแต่จะต้องไปออกแดดเราก็มีวิตามินอ
อืม ครับ
ีช่วยบำรุงผิวให้เขาชุ่มชื้นด้วย
ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยนะครับต้องไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยนะครับต้องใช้ครีมกันแดดนะครับอันนี้ก็จะมีส่วนวิตามิน
ค่ะ ค่ะ วิตามินอ
ดูแลด้วย
ี ค่ะต้านอนุมูลอิสระ
ครับ อื
เพราะว่าอนุมูลอิสระเนี่ยจะทำลายเซลล์ผิวเรา
ม ครับ
ทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำได้
อืมนู่นนั่นนี่อะนะครับนะครับ
นะคะ ค่ะ
แล้วก็
ก็ ส่วนประกอบนี่เราจะใช้
ครับ
ที่ปลอดภัย
ครับ
แม้แต่กระทั่งเด็กก็ใช้ครีมกันแดดของเราได้
หมายความว่าหลานผมเนี่ยอายุ10ขวบเนี่ยนะครับพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
เขาจะไปพัทยาเนี่ยนะครับเขาสามารถใช้ตัวนี้ได้
ค่ะ ได้
for kids ได้
ค่ะ
อ๋อดีจังเลยอะครับไม่ทำให้เขาผิวมงผิวไหม้อะไรต่างๆ
ตัว ค่ะอ
ครับ
อกทิน
อือฮึ
ไตอะโซน ใช้ คือเครื่องสำอางยี่ห้อแพงๆเนี่ยเขาใช้ตัวนี้แต่ของเรายี่ห้อถูกๆเราสามารถใช้ได้
ครับ อื
เพราะเราไม่ได้เอากำไรกับลูกค้ามาก
ม ใช่ไหมครับอ๋อ
แค่พออยู่ได้ทั้งลูกค้าและเรา
อืม
ทั้งผู้ผลิตผู้จำหน่ายลูกค้าอยู่ได้
ครับ อ๋อครับนะครับพี่ตุ๊กครับนะครับเมื่อกี้ได้รับความรู้จากพี่ตุ๊กนะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งผมถ้าผมโปะเข้าไป8โมงเช้าเนี่ยมันจะอยู่ได้ไปได้ถึง24นาฬิกาไหมครับ <laughs> ครีมกันแดดทุกชนิดเลยครับ
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
อืม
อย่างสมมุติว่าคุณดื่มน้ำไปแก้วหนึ่ง
อืม
มันก็ระเหยออกไปทางผิวบ้าง
ใช่
นะ
อ่าฮะ
มันก็เหลือไม่ครบเดี๋ยวคุณก็หิวน้ำอีกคุณก็ต้องเติมน้ำเข้าไปอีกหนึ่งแก้ว
อ่า ใช่ครับครับ
อันนี้ก็คือ มันก็ถูกแสงทำงานออกไป
ครับ
พอมันหมดพลังมันก็ไม่สามารถต่อสู้กับแสงแดด UVA UVB ได้
อ๋อ
ก็ต้องเติมพลังให้เขาเหมือนกัน
ใช่ไหม
คือพอ 3 ชั่วโมงไปแล้วต้องเติมอีกครั้งหนึ่งแต่ครีมกันแดดของเรานี่มีจุดดีอย่างหนึ่ง
ครับ
คือผู้ชายเนี่ยเติมได้เลยส่วนผู้หญิงเนี่ยเขาเมคอัพมาเขาไม่อยากเติมครีมกันแดดเพราะเขาจะต้องล้างหน้าก่อน
อืม เออ เออ
แต่ของเรานี่ไม่ต้องล้างหน้าก่อนคุณแตะครีมกันแดดแล้วคุณทำอย่างนี้ยค่ะ
อืม
ค่อยๆตบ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 
อ่า
ของเราจะซึมผ่านเมคอัพเข้าไป ไม่ทำให้เป็นปื้น
ว้าว จริงหรือเปล่า
แต่ขอให้คุณตบตบตบ
ทำยังไงได้ด้วย
ค่ะ คุณไม่ต้องไปล้างหน้าให้ลำบากเพราะผู้หญิงบางคนหวงค่ะ
เออ เออ
หวงหน้าหวงแป้งหวงลิปสติก
อา
blush on ต่างๆอายแชโดว์อะไรพวกนี้
อะฮะอะฮะอะฮะ อาอะฮะ
แล้วทำให้เสียเวลา
อา
ของเราสามารถทาทับ makeup ได้
อา
โดยไม่ทำให้เกิดคราบ
อ๋ออ๋อนี่อันนี้เพิ่งเห็นนะครับเพราะว่าถามเพื่อนหลายๆคนนะครับเวลาเขาจะ
ค่ะ ค่ะ จะเต
ออกไปเล่นด้วยกันเนื่องจาก
ค่ะ
นะครับจะมีเพื่อนๆที่ออกกำลังกายด้วยกันที่เป็นผู้หญิงด้วย
ค่ะ
นะครับเขาก็ เติมครีมกันแดดได้ไหมเขาบอกไม่อะเพราะว่ามันต้องไปแต่งหน้าใหม่
อ่า ใช่
อันนี้ไม่ต้องเนาะ
ค่ะทาทับได้เลย
อืมอืมอืมนะครับ3 ชั่วโมงครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วไม่ขาวเวอร์นะคะ ของเราจะไม่ขาวเวอร์
ครับ ครับ
ทาแล้วซึม แต่ว่าทาแป้งทับได้
อือฮึ อืมอืมอืม
ทากับแป้งได้ทุกสี
อ๋อ
เห็นไหมคะ คุณเห็นไหมคะ ซึมเข้าไปหมดแล้วเกิดเงาเงาเห็นเงาไหมคะ
ครับ อืมครับครับอืม
ค่ะคือความชุ่มชื้น
อ๋ออ๋อฮะอ๋อฮะนะครับพี่ตุ๊กครับหลายๆคนอาจจะถาม
ค่ะ
SPF เท่าไหร่ครับ
60ค่ะ
ว้าวดีเลยอะ
ค่ะ คือของเราใช้ระดับกลางๆ ถ้ามากกว่านี้100เห็นบางยี่ห้อ100
ครับ ครับ
คือจะทำให้ผิวของเขาเนี่ย แพ้สารกันแดดได้ ทำให้ผิวเขาเกิดคล้ำแทนที่จะขาวกับคล้ำนะคะ
อ๋อ
เพราะเขาแพ้สารกันแดด
อะไรที่มันเยอะๆไปมันก็ไม่ดี
ค่ะ
น้อยไปมันก็ไม่เหมาะอีกนะครับตรงกลางนี่แหละนะครับ
ค่ะ
SPF 60ครับทุก3 ชั่วโมง
เพราะเรา อย่างตัวกันแดดเราก็ใช้หลายตัวอย่างไทเทเนียมเราก็ใช้ไทเทเนียมทั้งที่ละลายในน้ำได้แล้วก็ละลายในน้ำมันคือ
อือฮึ อ๋อ
เป็นระบบนาโน
อ๋อ
คือพอคุณลงน้ำปุ๊บถ้า
ครับ
เราใช้ไทเทเนียมที่ละลายในน้ำมัน
อืม อ่า
พอคุณลงน้ำปุ๊บไม่ใช่หน้าคุณหายวาบไปเลยไม่ใช่ยังอยู่อย่างเดิมค่ะ
เออนั่นน่ะสินะครับกันน้ำด้วยนี่นะครับกันน้ำแล้วป้องกันการลูบไล้ไหมครับ
ยังอยู่อย่างเดิม <laughs> ดึงดูดค่ะ
<laughs> อ๋อประมาณนั้น <laughs> นะครับพี่ตุ๊กครับเห็นคุณภาพอย่างนี้แล้ว30กรัมใช่ไหมครับเท่าไหร่ครับพี่ตุ๊กครับผมเดานะครับพันกว่าบาท
ค่ะ ค่ะ สูงไปค่ะ
ไม่สูงกว่าพี่ตุ๊กคุณภาพขนาดนี้ครับเคาน์เตอร์แบรนด์เกือบ2,000นะพี่ตุ๊ก
ใช่
ครับ
เพราะอย่างตัวเนี้ย
อืม
30 ml
อ่า
บางยี่ห้อเอาไปขาย5,000
อ่าใช่ครับ
เราขายแค่1,200
ใช่ครับพี่ตุ๊กครับ
ตรงนี้ดีด้วยถูกด้วย
ครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ
650ค่ะ
ฟังผิดไหม
หก
ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ
650ค่ะ
650ไม่ถึงพันบาทเนี่ยครับพี่ตุ๊กครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ โอ้ว้าว สุดยอดอ่ะตะลึงอึ้ง
ค่ะ
<laughs> นะครับ650บาทนะครับพี่ตุ๊กครับนะครับขออนุญาตนะครับเอาขอเอาขึ้นมาตั้งข้างบนด้วยเนาะนะครับทั้ง3กระปุกเลยนะครับท่านผู้ชมครับนะครับถ้ารวมกันแล้วนะครับพี่ตุ๊กครับปกติผมซื้อเป็นเซตอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ค่ะ
ผมจ่ายเท่าไหร่รู้ไหมหมื่นกว่าบาท
10,000 กว่าบาทแต่ของเราแค่
พี่ตุ๊กครับอันนี้รวมกัน
3,000กับ50 บาท
3,050 บาทท่านผู้ชมนะครับต้องรีบนิดหนึ่งครับ3,000กับ50บาทพี่ตุ๊กครับเขาอยากซื้อว่าแหละ
ค่ะ
ขอเบอร์โทรพี่ตุ๊กนิดนึงนะครับวันนี้ขอเบอร์สาวเลยครับ
เออ <laughs>
<laughs> นะครับติดต่อที่ไหนครับพี่ตุ๊กครับ
ค่ะ 087
ครับ
595
ครับ
1967
อีกครั้งครับพี่ตุ๊ก 087 ครับ
ก็ 087 595 1967
595 1967 ครับ
แล้วก็ 089
089 ครับ
454
454 ครับ
8111
8111
ค่ะ
นะครับหรือว่าเข้ามานะครับที่ Facebook นะครับ Beauty Today นะครับสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับท่านผู้ชมครับนะครับวันนี้นะครับพี่ตุ๊กอยากจะมีอะไรฝากท่านผู้ชมทางบ้านที่เป็นผู้นะครับใช้เครื่องสำอางบ้างครับ
ค่ะ ก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ การเลือกซื้อเครื่องสำอาง เราเลือกที่คุณภาพนะคะ ไม่ได้เลือกที่ราคา
อืม
คือสินค้าที่บางครั้งเราเห็นว่าถูก คิดว่าคงไม่มีคุณภาพ
อืม
ไม่ใช่นะคะ
ครับ
คืออันนี้เป็น ยังไงอะ
นะครับ
ความรู้สึกของผู้ผลิตที่ว่าอยากให้
ผู้ผลิตครับ
คนไทยได้ใช้สินค้าฝีมือคนไทยในราคาที่ถูกเพราะว่า
เรียกว่าเป็นผู้ให้เลยครับนี่ครับ
ท่านไปซื้อแบรนด์เนมดังๆที่นำเข้ามาขายในไทย แต่ท่านทราบไหมว่าส่งจากไทย certificate ที่อย.ผ่านออกไปขอผ่านออกไป เป็นแบรนด์นอกกลับเข้ามาขายคนไทย ทำไมเราต้องไปเสียจุดต่าง เงินในค่าแตกต่างตรงนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับพี่ตุ๊กครับ
เราใช้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าเครื่องผ่านออกไปผ่านเข้ามาเสียภาษี
ครับ ครับ ครับ
ส่งออกภาษีนำเข้า
ครับ ครับ
เราใช้ของที่ในนี้ดีกว่าไม่ต้องเดินทาง เพราะการเดินทางมีค่าใช้จ่ายค่ะ
ถูกต้องครับพี่ตุ๊กครับ
ค่ะ และสินค้าของเราก็การันตีที่คุณภาพ
ครับ
และประสบการณ์เราผลิตสินค้าส่งให้แบรนด์ดังๆหลายแบรนด์นะคะ
ครับ ครับ ครับ
มากมาย
นะครับวันนี้รู้สึกดีใจนะครับที่พี่ตุ๊กผู้ผลิตเครื่องสำอางให้กับหลายแบรนด์นะครับได้มานะครับสร้างเครื่องสำอางนะครับมอบเพื่อคนไทย
ค่ะ แต่ ค่ะ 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 ค่ะ
เครื่องสำอางนะครับระดับเคาน์เตอร์แบรนด์ในราคาที่คุณเป็นเจ้าของได้ในราคาที่คุณสัมผัสได้
ค่ะ
นะครับสามารถนะครับทำได้
คือ ค่ะ
นะครับพี่ตุ๊กมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ คุณ คิดว่าอาจจะเป็นยี่ห้อใหม่แต่ที่จริงไม่ใช่ อันนี้คือสินค้าของเราผู้ผลิตเนี่ย ท่านผู้ชมเนี่ยรู้จักมานานแล้ว แล้วก็ใช้มานานแล้ว แต่ในแบรนด์อื่น
ครับ
ไม่รู้จักคำว่าไบโอพีเพราะตัวนี้ที่เราทำขึ้นมาเพื่อต้องการให้คุณรู้จักเราบ้าง
ครับ ครับ
คือเรารู้จักคุณมานานแล้ว <laughs> ว่าคุณเป็นผู้บริโภคของเรา แต่คุณไม่มีโอกาสรู้จักเราเลย
นะครับหมายความครับ จริงๆแล้วพี่ตุ๊กอยู่เคียงข้างหน้าคุณมานานแล้วนะครับในสิ่งที่คุณใช้อยู่นะครับตอนนี้นะครับพี่ตุ๊กนะครับเราจะได้รู้จักพี่ตุ๊กผู้ผลิตเก่งๆนะครับให้กับแบรนด์คุณภาพในเมืองไทยนะครับ BioP by Bio สยามนะครับกับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Facebook ของ Beauty Today นะครับวันนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่พี่ตุ๊กได้ให้เกียรติมาในรายการกระโดดโลดเต้นช่วงกระโดดสู่ดวงดาวนะครับแล้วก็หวังว่านะครับพี่ตุ๊กคงให้เกียรติในนี้นะครับบ่อยๆนะครับเพื่อจะมอบสิ่งดีๆนะครับให้กับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับและอย่าลืมพบกับผมนะครับกีรติอนันต์สวรรณชัยกับรายการกระโดดโลดเต้นช่วงกระโดดสู่ดวงดาว
ค่ะ
นะครับออกอากาศทางช่อง Super Model Network 1 3 และ 10 วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับพี่ตุ๊กครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02-945-5500